สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาดูทิศทางนะครับทองคำกันนะครับ ว่าจะเคลื่อนที่แบบไหนเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวดูภาพใหญ่กันนะครับนี้เป้าไกลเลยนะฮะภาพใหญ่เนี่ยจะสังเกตว่าราคาเนี่ยเขานะครับติด supply zone อยู่นะครับ มาเดี๋ยวลบตีใหม่ให้นะครับ เราสามารถลบตีใหม่ได้เรื่อยๆนะฮะเห็นไหมราคาเนี่ยเป็น pattern ขาขึ้นอยู่ถูกไหมแต่ว่าสังเกตนะขาขึ้นตรงนี้นะครับเขาติดอะไร ติดอะไรฮะ ติด supply zone อยู่นะตรงนี้เลย ประมาณถ้าเป๊ะๆนะ48ถึง52โอเคไหมติด supply zone ตรงนี้อยู่นะครับเนาะและ supply นี้สังเกตนะมันกดราคาลงทำ sideway ด้วยตรงนี้จุดนี้น่าสนใจนะครับว่าปุ๊บพอ sideway แบบเนี้ยเนี่ยราคาเลือกได้ 2 แบบใช่ไหมครับว่า 1 sideway เพื่อขึ้น 2 sideway เพื่อลงจำได้ไหม pattern sideway นะครับซึ่งถ้าตามทฤษฎีคือ sideway เนี่ย 80% จะ sideway เพื่อขึ้นต่อในทิศทางเดิมนะครับแต่เราต้องดูองค์ประกอบอื่นในการพิจารณาด้วยนะครับเช่นเฮ้ยตรงที่ติด sideway เนี่ยมันติดจากอะไรนะครับถ้าเกิดติดจาก supply เนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะ action supply 4 ชั่วโมงตรงนี้นะครับเพื่อย่อลงมาหา demand ตรงนี้นะครับเนาะ2022นะครับเนาะมีโอกาสที่จะทำ pattern ย่อเข้ามาในโซนนี้เพื่อวิ่งขึ้นไปแบบนี้เห็นภาพไหมนะครับเขามีโอกาสที่จะทำรูปแบบนี้นะโอเคไหมหรือเฮ้ยโค้ชถ้ามัน sideway มันวิ่งขึ้นไปเลยล่ะตรงนี้เราก็จะเทรดง่ายเลยนะครับเพราะถ้าเกิดเขาเลือก sideway แล้ววิ่งขึ้นนะครับถ้า sideway แล้ววิ่งขึ้นไอ้นี้ถ้าลงนี่คือเราสามารถ follow sell ได้เลยนะถ้าลงคือยังไงก็ถึง2022โอเคไหมครับเนาะผมพูดในกรณีถ้าลงก่อนนะถ้าลงเนี่ยดูโซนตรงนี้สิเห็นไหมมันโล่งโปร่งสบายมากนะครับตี Fibo วัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ swing A swing B นี่เห็นไหม2011ก็มีโอกาสถึงเลย2011ก็มีโอกาสถึงนะเนี่ย2023อย่างเงี้ยก็มีโอกาสถึงนะถ้ามันลงเนี่ยไม่มีปัญหานะครับเราสามารถ follow sell ได้เลยทันไหมถ้าราคาลงไม่มีปัญหาเราสามารถ follow sell ลงมาได้เลยปึ๊บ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 แต่ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปล่ะมันจะวิ่งขึ้นไปไหนมาดูกันนะครับ ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปนะครับ สังเกตเลยนะครับ นี่มันจะมีโซน high เดิมอยู่นะครับ ดูนะ โซน high เดิมคือราคานี้ปุ๊บ 67 นะครับ high เดิม 70 กับ high เดิม 75 นะครับเนาะและอันนี้ผมให้ไว้นะครับเผื่อมันทะลุไปอีกนะครับ และเป้าหมาย Fibo ครับ ตรงนี้นะครับเป้าหมาย Fibo 2130นะครับ2130นะครับเนาะมันจะไปเป็น step แบบนี้นะครับดูนะ อันดับแรกนะครับ เงื่อนไขคือเนี่ยถ้าราคาหลุดลงนะ คือตอนนี้มองลงอยู่เนาะเพราะว่าไม่สามารถผ่าน supply ได้ ถ้าราคาลงมองลงมาถึงนี่เลย เราสามารถ follow sell ได้นะลงมาถึง 2022 ถึง 2021 2011 เลยนะครับ เพื่อเด้งขึ้น แต่ถ้าเกิดมันวิ่งขึ้นไปแล้วครับถ้ามันวิ่งขึ้นไปนะ ตรงนี้โซนกว้างนะ ผมขอตีแบบนี้แล้วกันนี่เนี่ยผมมองลงถึงนี่เลย 2011 นะฮะเนาะโอเคไหม step แรกหลุดลงมาเด้งขึ้น step ที่ 2 ถ้าราคามันยืนเหนือ supply นี้ได้นะ 2052 นะครับ ยืนเหนือคือแบบไหนเอ่ย ยืนเหนือคือยืนเหนือแบบนี้เห็นไหมขอเป็นแท่งแน่นๆนะ แท่งแน่นๆ ปิดเต็มแท่งแบบนี้ ทันไหม ยืนเหนือคือขอเป็นแท่งแน่นๆนะครับ ปิดเต็มแท่งแบบนี้ โอเคไหมนะครับ ถ้าแท่งแน่นๆ ปิดเต็มแท่งแบบนี้นะครับ เขาก็จะไปไหนเอ่ยนะฮะเขาก็จะไปที่เท่าไหร่ 2067 โอเคไหม เขาจะไปที่ 2067 เลยทีเดียว โอเคไหมครับ และเมื่อถึงโซนนี้นะ 2067 ถึง 2075 ต้องระวัง pattern การย่อ โอเคไหมครับ ต้องระวัง pattern การย่อเพราะจุดนี้เห็นไหมเป็น high เดิมหมดเลย ก็มีโอกาสที่พฤติกรรมทองจะเกิดซ้ำๆก็คือเขาก็จะไหลลงมายาวอีกเช่นเดียวกัน เนาะโซนนี้ถ้าจะเทรดในโซนนี้แนะนำเทรด sell นะ2067 2070 แนะนำเทรด sell ในโซนนี้ นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดยืนเหนือ 2075 ได้นู่น โซนตรงนี้เราสามารถ follow buy ได้แบบสนุกสนานนะพอร์ตจะโตกันมหาศาลเลยนะแต่ถ้าเกิดชนโซนนี้แล้วลงนะเราก็สามารถ sell ลงมาได้เหมือนกันนะพอร์ตก็จะโตอย่างมหาศาลเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นนะผมมองว่าเนี่ยถ้าเราอดทนรอได้นิดนึงนะเราสามารถปั้นพอร์ตได้แบบสุดยอดมากนะครับเหมือนตอนนี้ถ้าใครจะเทรดก็ sell ก็ได้เปรียบอยู่นะ ครับขาขึ้นก็จริงแต่ว่าราคามันโดนกดลงเนาะเลยมองว่า sell ก็มีความได้เปรียบมากกว่า buy นะครับถ้ามันลงมาแถวเนี้ยแถวเนี้ยจะมอง buy โอเคไหม นะครับเนาะแต่อย่าลืมว่า sell ตรงนี้ได้เปรียบก็จริงแต่สวนเทรนนะครับ win rate ตรงนี้จะถ้า sell now ตรงนี้ win rate จะประมาณ 70% นะครับเนาะก็เหลือตั้ง 30% เลยนะคือปกติ sig ของผมอ่ะเหมือนเมื่อวานที่ TP อ่ะคือ win rate มัน 80% ไง win rate sig ปกติจะ 80-90% นะสำหรับในห้อง VIP นะครับเนาะห้อง VIP เนี่ยนะเปิดพอร์ต100เหรียญเข้าได้แล้วนะครับห้อง VIP เนาะถ้าเกิดฝากมากขึ้น200เหรียญ500เหรียญ1,000เหรียญหรือ 2,000 เหรียญคุณก็ได้คอร์สเรียนตามนี้ไปเลยนะครับเนาะแต่ละคอร์สก็ advance มากนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยก็ 150,000 กว่าบาท แล้วก็มีโบนัสให้อีก 100% ด้วยนะครับเนาะนี่คือห้อง VIP เนาะก็ sig ในห้อง VIP จะประมาณ 80-90% แหละ win rate นะครับแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยนะ win rate จะเหลือสัก 70% นะฮะถ้าเกิดคุณอยากเทรดนะครับเนาะถ้าเทรดตอนนี้นะเรา sell จุดนี้ปุ๊บ SL เนี่ยเราให้แค่เหนือ high เดิมตรงนี้พอ นะครับประหยัดนิดนึงนะสัก500จุดนะได้ นะครับ500จุดได้นะครับแต่ถ้าเกิด safe safe ปลอดภัยจริงๆเนี่ยผมมองว่า700จุด750จุดตรงนี้ได้ นะครับเพราะถ้าเกิดราคาขึ้นมาตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้มองว่าลงแล้วนะครับแต่ TP เราสามารถมาเก็บได้ที่ตรงนี้เลยนะ2022ได้เลยนะครับก็คุ้มเสี่ยงนะครับแต่สวนเทรนนะครับเนาะถ้าใครปั้นพอร์ตก็รอจังหวะที่มันสวยๆก่อนก็ได้นะครับเนาะโอเคไหมตอนนี้ผมเชียร์ทุกคนปั้นพอร์ตนะเพราะว่าเวลาเราปั้นพอร์ตแล้วพอร์ตโตเนี่ยเรามี leverage ในการเทรดสูงมากๆนะครับยกตัวอย่างเหมือนเมื่อวานอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเมื่อวานอย่างเงี้ย นะผมเทรด 5% นะพอร์ตหมื่นเหรียญของผมได้มา500เหรียญอันนี้พอร์ตที่เปิดปั้นใหม่ ได้มา500กว่าเหรียญละ ด้วยความที่พอร์ตหมื่นเหรียญเนี่ยพอเราปั้นถึงระดับนึงเนี่ยถ้าเกิดใครเพิ่งเปิดพอร์ตเนี่ยพอร์ตพันเหรียญอย่างเงี้ยก็ปั้นไปเรื่อยๆ พอร์ตพันเหรียญ sig เมื่อวานก็จะได้50เหรียญใช่ไหม 5% แต่พอเราสะสมทบไปทบไปเรื่อยๆอ่ะแล้ววันหนึ่งพอร์ตเราโตหมื่นเหรียญอ่ะ คุณเทรดครั้งหนึ่ง500เหรียญพอกินพอใช้ไหมทั้งเดือน500เหรียญ พอแล้วคุณนึกภาพนะระหว่างเฮ้ยเรา100เหรียญนะเทรดแทบตายเทรดถอนเทรดถอนกว่าจะได้500เหรียญยากไหม ยากแต่ถ้าวันไหนเรามีพอร์ตหมื่นเหรียญนะ เหมือนเมื่อวานผมกดไม้หนึ่งได้ละ500เหรียญสบายไหม สบายนะครับ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมเชียร์ทุกคนนะครับ คือเชียร์ทุกคนเนี่ย มาปั้นพอร์ตด้วยกันนะครับ การปั้นพอร์ตเนี่ยมันคือทัศนคติหรือเป็นมุมมองระยะยาวนะครับ มองไกลๆนะครับ มองไกลเข้าไว้นะครับ มองว่าอีก 10 ปี 20 ปีเนี่ยเราจะมีวิถีชีวิตยังไงนะครับ เราจะมีเป้าหมายแบบไหน เราจะใช้ชีวิตแบบไหน เราจะต้องปั้นพอร์ตแบบนี้ เราจะต้องเทรดเรื่อยๆเหรอ หรือเราอยากเทรดแบบสบายๆนะครับ ถ้าคุณอยากเทรดแบบสบายๆนี่2ปี 5 ปีหรือ 10 ปีอย่างเงี้ย ผมมองว่าการปั้นพอร์ตเป็นแนวทางที่เยี่ยมมากนะครับเนาะ โอเคไหมนะครับ พอขนาดพอร์ตเราใหญ่ขึ้นทำอะไรก็ง่ายนะครับ เราไม่ต้องเทรดบ่อยนะครับ เราสามารถทำกำไรได้อย่าง happy และมีความสุขนะครับ ฉะนั้นใครที่กำลังปั้นพอร์ตอยู่ผมเป็นกำลังใจให้ และให้คุณมั่นใจได้เลยว่าเทคนิคเงื่อนไขต่างๆที่ผมส่งให้ในห้อง VIP win rate สูงและทำให้พอร์ตคุณโตแน่นอนนะครับ แค่คุณรอราคาทำตามเงื่อนไขให้ได้ win rate พุ่งกระฉูดทุกเงื่อนไขที่ผมให้แน่นอนนะครับเนาะสังเกตนะเวลาคุณเทรดตามผมเนี่ย จะบวกตลอดนะพอร์ตโตตลอดเนี่ยเทรดตามห้อง VIP ผมขอขึ้นตรงนี้แล้วกัน บวกตลอดพอร์ตโตตลอดใช่ไหมแต่สุดท้ายเรามาติดลบกับอะไร ติดลบกับบางทีเราแบบเราหิวอ่ะเข้าใจหิวไหม หิวกระหายจ่ายเงินนะ แบบเฮ้ยจังหวะมันไม่ใช่แต่แบบเฮ้ยวันนี้กำไรแล้วกูขออีกนิดนึง ปาบเข้าไปเอ้า แล้วแบบราคาไม่ได้ตามเงื่อนไขอ่ะแล้วเราไปเข้าในจังหวะที่ เฮ้ยมันไม่ใช่เงื่อนไขของมัน นึกออกไหมฮะ แล้ว win rate ต่ำอย่างเงี้ย เราก็ขาดทุนนะครับก็ แนะนำนะฮะให้มาอยู่ในห้อง VIP ด้วยกันนะฮะทักหาแอดมินได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างการไม่ทำตามเงื่อนไขง่ายๆนะ เหมือนชุดล่าสุดชุดนี้ นะครับนี่ ที่ผมให้เงื่อนไขว่าถ้าราคายืนเหนือ2022ได้จะวิ่งไปหาเท่าไหร่ครับ จะวิ่งไปหา อะไร ตรงนี้ผมทวนนะเนี่ยเงื่อนไขง่ายๆที่ผมให้ราคายืนเหนือ2022ได้นะครับจะวิ่งไปหา2043แล้วราคายืนเหนืออย่างเงี้ยยืนเหนือแล้ว1ชั่วโมงปิดเหนือเลยนะแต่มีคน sell นึกออกไหม sell แบบ ระหว่างทางอ่ะ นึกออกไหมครับ sell แบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหมเราก็ sell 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 กันมา แม้มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะก็ sell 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 ไปทั้งที่เฮ้ยมันยืนเหนือแล้วคุณควรจะ buy ขึ้นไปโอเคไหมนะครับเนาะ นะครับ เนาะโอเคไหมนะครับแต่แนวรับแนวต้านคือใช้ได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมแตะปุ๊บลงเลย <laughs> นะ เนี่ยเห็นไหมแนวที่ให้เห็นไหมแตะปุ๊บก็ลงนะครับ <coughs> เนาะ มีการย่อนะฮะแต่เห็นไหมเงื่อนไขที่ผมให้คืออะไร มันวิ่งขึ้นนะ ถ้าเกิดรอได้สายแบบสายเฟี้ยวฟ้าวอย่างเงี้ย ยืนเหนือปุ๊บโอ้โห buy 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 นี่กำไรเท่าไหร่ละคิดดู ถูกไหม นะครับหรือว่าจะรอ sig เนาะเหมือน sell limit อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะถ้าเกิดมือใหม่รอเทรดตาม sig นะ แต่ถ้าเกิดมือเก่าก็เฟี้ยวไปเลยนะครับนะสุดโหดกระโดดเตะนะฮะนะถ้ามือเก่านะครับ เนาะเดี๋ยวให้ดูเป็นElliott Wave แล้วกันเนาะปิดท้ายนะครับ Elliott Wave นะฮะว่ายังไงเอ่ยนะฮะ Elliott Wave ตอนนี้ผม มองว่าตอนแรกอะมองว่าตรงนี้เป็น A B C ตรงนี้เป็น1 2 3 นะ Elliott Wave ตอนแรกผมมองนี่ A B C ไม่ใช่ตรงนี้ <coughs> A B C เนาะตรงนี้เป็น1 2 3 4 5เนี่ยมองอย่างนี้ตอนแรกเดี๋ยวผมวาดให้ดู Elliott Wave ไปเรียนกันได้นะผมก็สอนฟรีนะฝากใครฝากครบ 2,000 เหรียญก็รับคอร์ส Elliott Wave ไปได้นะครับรับคอร์ส Fibo บวก Elliott Wave ไปได้เลยสำหรับคนที่ฝากครบ 2,000 เหรียญนะทักหาแอดมินได้เลยนะครับอย่าเสียสิทธิ์ของตัวเองนะครับเนาะ ตอนแรกผมนับอย่างนี้ 1 2 3 4 5นะครับขอใช้ตัวช่วยแป๊บนึงนะ นะฮะ1 2 3 4 5นะครับ1 2ตรงนี้เป็น1 2 3 4เพื่อขึ้น5ของคลื่น3เนาะ1 2เนี่ย3ย่อ4ขึ้น5นะครับเนาะ แต่ว่า pattern ตรงนี้ที่ผมเห็นเนี่ยมันเคลื่อนที่เป็น channel ไง มันเคลื่อนที่เป็น channel อย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเป็น ABC เป็น non standard ได้เหมือนกัน นะครับ มีโอกาสได้เหมือนกันนะ ABC คือยังไงภาพใหญ่อย่างนี้ A B C นะครับแต่ว่า C ตรงนี้ก็5คลื่นนะเป็น impulse ได้ นะครับเนาะคือรูปแบบ non standard ก็ถือเป็น motive wave ประเภทหนึ่งนะครับนะเป็นคลื่นขาขึ้นประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับเนาะ ถ้านับ1 2 3ก็ได้นะ เนี่ย1 2 3เนี่ยรอย่อ4นะครับเดี๋ยววัดขึ้นย่อ4แล้วกัน1 2 3ถ้าเรานับนะ1 2 เดี๋ยวนับดูแล้วกันนะ1 2นะ1 2 3 4 5เนาะ1 2 3 4 5เรา วัดดูซิ ถ้าวัดตรงเนี้ย จุดพักตัวเขาจะอยู่ที่2019นะ นี่แพทเทิร์นการลงมันจะลงแบบนี้ A B C นะครับเนาะตรง2019นะครับ ผมเลเวลขึ้นให้นะ1อันนี้ขึ้น ผมนับขึ้น2แบบ อันนี้2 1ของ3เดี๋ยวเลเวลให้นะ นี้2ของ3นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้นี่3ของ3ตอนนี้ราคากำลังทำ4ของ3อยู่4ของ3อยู่นะ4ของ3เป็น A B C ลงมาแล้วเราจะหาจังหวะ buy เพื่อขึ้นไป5ของ3ได้นะครับ เนี่ย4ของ3แบบนี้นะนับ A B C ลงมานะ4ของ3นะฮะ A B C ตรงนี้ วัดขึ้นมาปุ๊บ โอ้ พอดีเลย2 2โซน2 2แล้วก็2ของ3 1 2 3 4โอเคเราพยายาม บีบโซนนิดนึงนะ อ่ะตรงนี้ได้โซนแล้ว โซน buy จะอยู่ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แมวกระโดด นี่สาย Fibo pure เลยนะฮะ โซนนี้โซน buy ที่น่าสนใจนะครับ เนาะคือจะ buy อย่างนี้ จุดนี้ buy ปึ๊บ ย่อ ขอประหยัด SL หน่อยแล้วกัน600จุด นะ เดี๋ยว2019 20ถ้าเข้า2019 SL สัก2016โอเคนี่ แล้วก็ ถ้าลงจุดนี้มองว่า run ได้นะถ้า run ไปก็ อาจจะวิ่งไปหา high เดิมเลย เอาแค่นี้ก่อน นี่มาแล้วนะ ได้ละได้ละ นะครับเป็นไงนั่งนับคลื่นกันสนุกไหม นะครับบอกแล้วอยากให้เรียนนะ Elliott Wave นะฮะ เนาะ คือเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มนิดนึงนะว่า Elliott Wave ในคอร์ส 2,000 เหรียญเนี่ยจะเป็น basic นะครับเนาะเป็น basic แต่ถ้าเกิดอยากเรียน Elliott Wave แบบ Advanced นะที่ผมนับแบบเมื่อกี้ Advanced ตี Fibo เป๊ะๆอย่างเงี้ยนะฮะเชียร์ให้มาอยู่ในคอร์สนี้นะครับข้อ8นะฮะ Elliott Wave ตอบโจทย์ทุกกราฟเทคนิคนะครับน่าจะอยู่ในข้อ8นะครับเนาะเป็นของแถมให้สำหรับกดสูตรติดยิ้มเงินล้านนะฮะก็ โปรโมชั่นถึงเดือนนี้เนาะ 25,900 บาทนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากได้สูตรการเทรดปังๆนะฮะที่จับเงินล้านเลยนะฮะเนาะ สอนทุกกระบวนการเทรดนะครับตัวอย่างแน่นๆเวิร์กช็อปแน่นๆนะครับแบบฝึกหัดแน่นๆนะฮะ ติวกันเข้มข้นนะฮะ เทรดแล้วทำกำไรกันรัวๆอย่างเงี้ยกดสู่ติดยิ้มเงินล้านนะครับคอร์ส key หลักที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเทรดนะครับถ้าคุณจะเอาเดือนละแสน 25,900 คือถูกมากนะครับก็โปรโมชั่นนะฮะก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วแหละนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเนาะก็นี่คือแผนเนาะนะครับก็เดี๋ยว เจอกันต่อนะครับในห้อง VIP นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ